สวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสีผู้ที่สนใจทุกท่านแล้วก็ FC ช่องเกษตรวาไรตี้ทุกคนนะครับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเตรียมต้นไม้นะครับเพื่อผึ่งลมนะครับถอดกระถาง ผึ่งลมเตรียมส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับลูกค้าเป็นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านสั่งมาเพื่อที่จะเอาไปให้เด็กๆได้ฝึกปลูกนะครับที่โรงเรียนนะครับ ที่อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับก็เลยวันนี้ต้องเตรียมต้นไม้นะครับถอดเวลาส่งเราจะถอดกระถางนะครับเพื่อนๆจะไม่ได้กระถางด้วยนะครับ เราก็เตรียมกระมังเอาไว้เก็บ กาบมะพร้าวนะครับ เพื่อเอาไปปลูกต้นไม้นะครับหรือไปลองก้นกระถางปลูกต้นไม้อย่างอื่นได้นะครับ นี่ครับ เราก็จะถอดได้แต่ต้นอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีละต้นนะครับเราก็จะนำมาล้างน้ำนะครับเพื่อนๆล้างน้ำเพื่อไล่เพื่อเอาดินเอาเศษ อะไรต่างๆออกนะครับอย่างนี้แล้วเราก็ จะผูกเชือกไว้บนต้นไม้หรือว่า มีคานอะไรก็ได้นะครับแล้วเราก็พัน ตากไว้อย่างนี้นะครับเป็นการผึ่งลมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะถอดกระถางไปเรื่อยๆให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำการล้างแล้วก็ผึ่งลมทีเดียวเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับไม้กำลังเข้าฟอร์มก็มีนะครับ ก็ต้องทำการแพ็คใส่กล่องนะครับส่งไป ทางพัสดุนะครับไปให้แก่ ท่านผอ.นะครับ ให้เด็กๆนักเรียนได้ ฝึกการ ปลูกนะครับสับปะรดสีนะครับต้นมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมใกล้ๆนะครับ มาชมวิธีการถอดสับปะรดสีออกจากกระถางนะครับเพื่อนๆนี่ก็ง่ายๆครับ แล้วก็เทออก นะครับเอามือดึงนะครับดึง กาบมะพร้าวสับนะครับที่มันเกาะอยู่กับรากออกให้หมดนะครับเพื่อไม่ให้มีความชื้น ในกล่องแล้วก็มันจะแห้งเร็วนะครับรากก็จะแห้งเร็ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปผึ่ง ลมนะครับทุกคนนี่ครับ ฟอร์มสวยไหมครับนี่ครับ แล้วก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดนะครับ นี่ก็เป็นนีโอปิโกโลครับทุกคน ครับ นี่ครับรากเขาก็ออกแล้วนะครับรากเดินแล้วอย่างนี้ไปปลูกดูแลง่ายครับ ไปลงกระถางนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มเลยนะครับเลี้ยงไว้ให้ฟื้นตัวเดี๋ยวก็โต แป๊บเดียวนะครับก็เข้าฟอร์มสวยนะครับ หลังจากที่เราได้ถอดกระถางเสร็จเรียบร้อยและล้างน้ำแล้วนะครับ ล้างน้ำออกเพื่อชำระดินเศษฝุ่นอะไรออกให้หมดนะครับ เวลาแพ็คจะได้ไม่มีดินหล่นเข้าไปในกล่องนะครับ จะได้แพ็คง่ายสะอาดด้วยนะครับ ล้างเชื้อโรคล้างความสกปรกออกไปนะครับ ต่อไปเราก็จะมาผึ่งลมนะครับ เวลาเราผึ่งลมเราก็จะเอาเชือกนะครับ ใช้เชือกฟางหรือเชือกอะไรก็ได้นะครับ มัดไว้แล้วเราก็จะหมุนอย่างนี้ครับ ใส่ด้านบนก่อนนะครับ ไม่ต้องมัดแน่นมากนะครับ แค่พันเกลียวๆนะครับ เพื่อนๆ พันวนๆอย่างนี้ครับ แค่นี้ครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เชือกเส้นหนึ่งก็จะพันได้หลายต้นนะครับ พันรอบเดียวก็น่าจะได้แล้วนะครับ นะครับ มันก็จะคว่ำลงอย่างนี้ครับเพื่อนๆ นะครับ นะครับ เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ก็พันประมาณนี้ครับ เชือกเส้นต่อไปครับ ปึ๊บ ผึ่งแค่ลมนะครับ ทุกคนไม่ควรเอาไปผึ่งแดดนะครับ อาจจะไหม้เบิร์นได้ เพราะเขาเป็นสับปะรดสีพวกที่เป็นพันธุ์นีโอจีเรียนะครับ จะไม่ชอบแดดมากนะครับ มันจะเบิร์นจะไหม้ได้นะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนเราก็จะผึ่งไว้จนกว่าจะแห้งน้ำหยดไปหมด แล้วก็น้ำระเหยหมดแห้งดีนะครับ เราก็จะนำไปแพ็คนะครับ ใส่กล่องส่งไปให้ลูกค้า ก็น่าจะส่งไปวันพรุ่งนี้นะครับ วันจันทร์นะครับ วันทำการก็จะจัดส่งนะครับ ช่วงเย็นวันนี้นะครับ ไม้แห้งแล้วก็จะทำการแพ็คบรรจุใส่กล่องไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมช่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็รับชมโฆษณาให้จบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ